สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องนี้สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยเราจ้า ครับผมมาวันนี้ครับเราจะมาสุ่มสกิน อาย่า Weather Plushie นะครับผมนั่นคือนักพยากรณ์อากาศหรือนักไอ นักทำที่ทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะนั่นคือสกินใหม่ล่าสุดของอาย่าผมยังไม่ได้ดูสกินเลยนะครับว่ามันเป็น tag ยังไงนะแต่ว่าบอกเลยว่าดู spoil effect มาแล้วมันคือระดับ mythical ครับสรุปว่าตอนนี้ Garena เขาเปลี่ยน direction แล้วนะครับแต่ก่อน mythical นี่ออกมาปีละสองตัวเดี๋ยวนี้ออกมาเดือนละตัวนะครับผมรีบโกยได้โกยนะครับผมมา วันนี้นะครับกิจกรรมคือ มันคือเซเลอร์มูนทุกคนนึกออกปะ คือเห็นปะ สุ่มสภาพอากาศห้าสิบครั้งจะการันตีการ์ดอันหนึ่งไปเปิดไอ้บนหัวผม เพราะฉะนั้นมันแพงมากๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ประหยัดนะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทุกคนสมมุติว่าวันนี้คุณเปิดตอนบ่ายโมงตามหาฟรีตอนบ่ายโมงคุณตั้งนาฬิกาปลุกบ่ายโมงทุกวันเพื่อเข้าเกมมาเปิดฟรีก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อแบบการันตีแบบจุกๆนะแต่คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับว่าการันตีสกินนี้มันจะสักกี่บาทนะครับแล้วผมจะโดนเหมาไหมนะโอเคอันดับแรกกดตามหาฟรีก่อนครับผม ไปเลยนี่ ตรงนี้ครับก็จะเป็นสี่สิบเก้าครั้งในการการันตีแล้วนะเออเริ่มต้นคูปองครับผมเริ่มด้วย หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะครับถ้าโดยสถิติเนี่ยมันก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดพัน เลยนะเออการสุ่มแบบนี้นะมันแพงมากแต่ใครไม่รีบขอให้สุ่มรายวันนะครับกิจกรรมมันอยู่ถึงยี่สิบหกทุกคนเพราะฉะนั้นเราประหยัดได้ยี่สิบห้าครั้งนึกออกปะ เออยี่สิบห้าครั้งคูณสามสิบคูปองประหยัดเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับสำหรับคนไม่รีบซึ่งถ้าผมไม่เป็น creator ผมก็จะทำแบบที่ผมบอกนึกออกปะแต่ว่าเป็น creator มันต้อง day one ครับไปเลยสุ่มสิบครั้งก่อน เอฟเฟกต์มันตลกตลกนะโอ้โหยังไม่ได้ครับผม แล้วคือมันไม่มีแบบถูกแพงนะไม่ไม่ใช่แบบนาคอสที่แบบการันตีหนึ่งอันแล้วไปลองลุ้นนะครับอันนี้มันคือถ้าคุณเริ่มคุณต้องจบนะเออ นะ หมื่นแปดพันสามร้อยของผม เนี่ยโอ้โหแบบเสียดายว่ะเสียดายตังค์เหมือนกันนะ ไปครับ นี่ ยังไม่ได้การ์ดนะครับผมแล้วการสุ่มที่ดีที่สุดครับผมต้องกดหนึ่งครั้ง กดทีละหนึ่งครั้งเก้าครั้งครับเพื่อให้มันตรงการันตีนะเดี๋ยวขออนุญาตกดนะ อ่าแล้วสิ่งที่ต้องดูอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือรางวัลเนี่ยเกลือเอาไปแลกเกลือได้ไหมนะเดี๋ยวนะผมขอดู ไอตัว description นิดนึงก่อนนะครับอ่าโอเคมันก็เป็นเหมือนที่ผมบอกแหละครับ โอ้โหแล้วแบบมันไม่มีแบบเกลือแลกเกลือได้เลยเหรอรับสกินอาญาได้ที่มุมล่างขวาซึ่งยังไม่มีนะตอนนี้ปุ่มนั้นยังไม่มีนะครับแล้วก็ ยังไม่มีปุ่มคลังรางวงรางวัลเลยนะเดี๋ยวผมขอหาก่อนโอเคเอ้ยแบบนี้มันดีหน่อยครับทุกคนมันคือเอามาแลกเล่นฟรีได้อยู่ข้างบนหัวเออเดี๋ยวผมวงให้นะครับโอ้โห ถ้างั้นเหลืออีกเจ็ดครั้งผมต้องใช้เล่นฟรีเจ็ดครั้งครับโอ้โห มันสามารถแลกเล่นฟรีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปแป๊บนึง แลกก่อนนะ โอ้โห อันนี้ก็คือการันตีการ์ดครับ แล้วก็โอกาสได้อาญานั้นมีไหม ได้อะไรอ่ะ เอฟเฟกต์สังหารนะครับผม แล้วก็อีโมจินะ เออ ตรงนี้ โอเค ผมเข้าใจแล้ว คือมันสามารถใช้แลกเล่นฟรีได้เว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นมันคือเหมือนกับว่า จะบอกไงดีอ่ะ คือสุ่ม สุ่มแบบเกลือ สามสิบ ครั้งอ่ะ เออ ก็สามารถวนแลกได้อีกหนึ่งครั้งนึกออกปะ เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอไปคำนวณให้ว่า ไอ้ถ้าสมมุติ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งเนี่ย คุณต้อง คุณต้องกดกี่ครั้ง แล้วตีเป็นกี่คูปองนะ ถ้าคุณจะเอา day one นะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ตอนที่แบบผมได้ skin แล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือแลกเล่นฟรีไปก่อนครับ อ๋อ ได้เก้าชิ้น อ่ะ แลกดิ คือก็ต้องแลกวนๆไปนะครับ ทุกคน อย่า อย่าเบื่อที่ ที่จะกดนะ เออ เพราะมันช่วยเราประหยัดนะครับ ยินดีด้วย ลดต่อเนื่องไปดิ กด กดครับ โอ้โห แล้วมันมีเรื่องการลดต่อเนื่องอีก เดี๋ยวผมขึ้นราคาเหมาแบบไม่ลดให้นะ เออ ไปก่อน ไปก่อน โอเค แบบนี้ค่อยดีหน่อย แต่เซเลอร์มูนน่ะ ผมจำได้ว่ามันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ฮัลโหล ตายแล้วนะครับ อ่า อันนี้เหลือ สิบเอ็ด ครั้งครับ เล่น แลกเล่นฟรี สิบ ครั้งก่อน บล็อกเข้าไปครับผม อ่า ก็คือมันแทบจะการันตีเลยนะ โอเค เอา สาม ครั้งไปแลกเล่นฟรีครับ นี่คุณจะได้การ์ดใบที่สองนะ โอเค นอนสภาพอากาศครับ นอน นอน รูปโปรไฟล์แน่เลย ว่าละ รูปโปรไฟล์นะ นอน นอนไม่ นอนไม่ให้พี่เลย นอน แลกเล่นฟรี โอ้โห อ่ะ ไปก่อน บล็อกเข้าไปครับ ไปก่อนอีก ฟิว ไปก่อน โอ้โห นอน เลือกอัตโนมัติครับ เดี๋ยวครั้งสุดท้ายผมบอกเลยว่าผมจะประหยัดนะ โอเค แลกเล่นฟรีได้อีกไหม โอ้ ได้เก้าครั้งนะ แลกเล่นฟรีไปก่อน โอเค อ่ะ แล้วก็แลกหนึ่งครั้ง โอเค คือพอถึงจุดนี้ครับทุกคน ผมบอกเลยนะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าประหยัด ประหยัดเอาดีกว่า โอ้ ท่าเต้น Gor Or For คุณได้ท่าเต้น ผมต้องทำแบบนี้สองครั้งนะครับ ตอนนี้คูปองลดมา อืม สองพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะ เออ ก็ สองพันเจ็ดร้อย กับดาวสามดวงก็เกินครึ่งทางแล้วนะ แปลว่าเต็มๆเนี่ย มันก็สัก ห้าพัน โดยประมาณนะ เดี๋ยวขึ้นสรุปให้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือคิดเร็วๆนะครับ ไป ไปอีก ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห เหมาตึงทุกวงนะครับผม ไปอีกเลย เฮ้ย ไม่มีดวงดีเลยนะ ผมไม่มีติดดวงดีเลย แลกเล่นฟรียาวๆครับ ไป ถ้ากดส่ง ส่งเข้าคลังก็คือ เหมือนเสียไปสามร้อยคูปองฮะ นอนสภาพอากาศมา อัญเชิญ อัญเชิญปุ่มนะครับผม เฮ้ย ทุกคน นั่นแหละ ก็คือครั้งนี้เราจะได้ skin แล้วนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะแบบเล่นแบบประหยัดครับ จะได้รู้เลยว่าคูปองที่ผมเสียไปเนี่ยมันยังไงนะ โอเค อันนี้ต้องค่อยๆเล่นเลยนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้เลย คือแบบกดเล่นไปแล้วแลก แล้วแลกกลับมาแบบฟรีนะครับ เออ เอาแบบสุดอะ นึกออกไหม ตอนนี้เหลือ สามสิบแปด ครั้งครับ ผม สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะกด สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เอาไปปั่นฟรีนะทุกคน เออ ผมจะได้รู้ว่าแบบ best practice ของ day one เนี่ย มันจะกี่คูปองนึกออกปะ เออ นี่เราเข้าใกล้ความจริงนะทุกคน มันคือผมต้องสุ่มอีก แปด ครั้งครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่กด สิบ นะ สุ่ม แปด ครั้งแปลว่าผมเข้าใจว่าผมจะเสียประมาณอีก ห้า ครั้งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเราจะจบแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครรอได้ก็ ก็รอนะครับ แนะนำเป็นอย่างนั้นเลยนะ โอ้โห สรุป คือจริงๆอ่ะ ผมสามารถ คือผมแนะนำว่าสุ่มวันที่สองอ่ะ มันจะแบบลงล็อกพอดีครับ แต่ผมสุ่มวันแรกผมต้องเสียอีก ยี่สิบเก้า คูปองนะครับผม ผมก็จะได้ skin อาญามาครอบครองเรียบร้อยนะครับผม เหมาแบบเหมาทุกช่องดีๆ อันนี้คือข้อดีของการเหมาแบบนี้คือทุกคนได้รู้ราคา day one นะ โอเค ก็เนี่ยราคาที่ดีที่สุดครับ คือผมเริ่มต้นด้วย หนึ่งแปดสาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผม อ่า อันนี้คืออยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย คูปองนะครับผม เออ ก็ ก็ประมาณนี้ทุกคน สุ่มแบบค่อยๆสุ่มแบบที่ผมสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาละเอียดให้ แล้วก็ขึ้นแพ็คร้านให้ครับ แพ็คร้านเนี่ยน่าจะตรงอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คูปอง เดี๋ยวผมจะลดหลั่นอีกแพ็คหนึ่งมาให้นะครับผม ก็คือ สามพันสามร้อยหกสิบ บวกอีก เก้าร้อยเจ็ดสิบ อะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นราคาแพ็คนี้ให้เป็นแพ็คเหมาอาญา Day one นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะแบบ คือถ้าคุณยิ่งสุ่มแบบรายวันอ่ะ มันจะลดไปเรื่อยๆครับผม เออ ก็แนะนำว่าถ้าใครไม่ใช่สตรีมเมอร์หรือรีบเล่นจัดๆ ไม่ต้องเอา Day one ตั้งนาฬิกาปลุกมากด ประหยัดแบบเยอะอ่ะ อันนี้คือประหยัดแบบคร่าวๆคือ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบเก้า อ่ะ นึกออกปะ เออ ก็เท่าไหร่อ่ะแบบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังไม่รวมที่มันวนมันประหยัดประมาณ หนึ่งพัน คูปอง เออ ไม่รีบ ไม่ต้องรีบทุกคน อันนี้จากใจจริงๆนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวรูปโปรไฟล์ เอฟเฟกต์กรอบโปรไฟล์อะไรต่างๆนานานะ ผมขออนุญาตแกะของก่อน นี่ อันนี้เป็นปุ่มนะครับ ได้ปุ่มกับป้ายประกาศด้วยนะครับผม รูปโปรไฟล์ ท่าเต้นน้องน้อนก็ต้องมีนะครับผม เอ่อ อีโมจิน้อนก็ต้องมานะครับผม อ๋อ ทุกคนอย่าลืมอย่าลืมต้องกดรับ skin ตรงนี้นะครับผม อ่า เมื่อกี้ไปเปิดทุกอย่างครับยงยกเว้นรับ skin นะ โอ้โห เป็นไง ถ้าเปิดตัวครับ โอ้โห วิ่งตาม snowball ใส่ rainbow แหละอ้วกมาเป็นสายรุ้งครับ ยิงปิ้วไปเป็นดวงดาวครับผม โอ้โห ข้างๆเป็นแบบว่าเสาไฟแดงไฟเขียวนะครับ โคมไฟ เอ้า ฟ้าผ่าครับผม พระอาทิตย์มึนครับผม คราวนี้เป็นแบบมืดครับ พระอาทิตย์ก็เปิดไซเรนเป็นสว่างครับผม แล้วยังไงมีกี่ฤดู ฟ้าผ่าพระอาทิตย์มึนอีกไหม เอาละ เอาละ ปวงเปรี้ยงป้างไหม โอ้โห โอเค แปลว่ามีแบบ เฉดสองเฉดนะครับผม แบบเฉดสว่างกับเฉดมืดนะ โอ้โห ไป เราจะดูว่ามันจัดเต็มแค่ไหนนะครับ อาญาตอนนี้มีทั้งหมดอยู่แค่หก skin นะครับ skin เด่นๆ คือ skin นี้เลยอันเดียวครับ นอกนั้นกรรมการนักบอลเนี่ยก็พอใช้ได้ เอฟเฟกต์ก็จัดเต็มอยู่ประมาณนึงครับ แต่ว่าผมอยากรู้เลยว่า เอฟเฟกต์มันจะเป็นไงครับ โอ้โห กรอบโปรไฟล์แบบโคตรฟุ้งฟิงทุกคน ตอนนี้คือ Garena เอาดีทางสายแบ๊วแล้วนะครับผม ผมบอกเลยว่าผู้หญิงทุกคนอาจจะต้องตกหลุมรักมันนะ ก็อาจจะเป็นได้นะครับผม มา เดี๋ยวขอไปรีวิวทีละอย่างครับ ซื้อมาก็ไม่รู้ได้เล่นไหมนะทุกคน ต้องทำใจนะ เออ ผมก็คงไปเล่น ห้าห้า โอ้โห ปิ้วนะครับผม เปิดอีก เปิดตัวกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม นี่ โอ้โห เปิดตัวนานเกินนะครับผม นานไปเลย พิวยิงพระอาทิตย์ครับผม แล้วก็มาเก๊ก อ่า นี่จบแล้ว จบซีนเปิดตัวแล้ว แล้วก็มีการสลับสีครับผม ขออนุญาตปรับแต่งนิดนึงนะครับผม ไปเลยดูกันป้ายประกาศครับผม พิวนะครับผม วู้ฮู้นะ โอเค ปลดล็อกแล้วปุ่มนะครับผม ตรงนี้เป็นสายรุ้งนะครับ มีธีม มีธีมตรงมุม มุมจอด้วยนะครับผม แล้วก็ตีนี้เป็นการระเบิดนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตีดิเพื่อน มันเล่นอาญามันจะไปตีอะไรอ่ะ เออ ไอหมุนตรงนี้พอเข้าใจปุ่มตีเอามาทำแมวอะไรไม่รู้นะครับผม เฮ้ย ท้อใจเหมือนกันนะครับผม ไปต่อกันที่ท่าเต้นครับ โอ้โห ใครไม่ลงมาเต้นนี้ไม่ได้นะครับผม กระโดดเชือกเด้อนะ เออโห นี่ ชับชับชับ ไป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  วู้ มีอะไรอีก หมด ไปครับ สวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลยนะ โอเค มา มาดูการตีธรรมดานะครับผม นี่ นี่ ตีเป็นดวงดาวนะครับผม โอ้ my goodness นะครับผม skill หนึ่งครับ ปาไปเป็นไง โอ้โห โอ้โห random random effect นะครับ คือสวยกว่าที่เห็นอยู่เหมือนกันนะครับผม แหละโอเค ก็ออกสลับกันเลยนะครับ ไม่ใช่ random นะ มันเป็นสลับรอบหนึ่งขาวรอบหนึ่งดำเลยนะครับผม ต่อไปครับ เอ ไอ พันธมิตรนะ โอเค มันอยู่ตรงนี้ครับ เอ ไอ พันธมิตร นี่ เกาะครับผม นี่ เกาะนี้ก็คือเป็นรูปแบบ รูปจิ้งจอกนะ เออ ประมาณนี้ แล้วใส่เกาะ เกาะก็คือเป็นเมฆสีขาว แล้วก็ค่อยเป็นเมฆสีดำนะครับผม ตอนเปิดใหม่ๆเป็นสีขาวครับผม แล้วพอหมดเอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีดำนะครับ โอเค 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 อ่ะ skill ultimate ครับ โอ้โห ใหญ่เท่าบ้านครับผม ตอนแรกคือมันจะชาร์จเป็นสีขาวก่อนครับผม แล้วก็เมฆก็อึมครึมสีดำจ้า โอเค โอเค ไปเลย ขึ้นหัวเลย แล้วก็ไปครับ โอ้โห เป็นไง ลงก่อนครับ ขออนุญาตลงไปปล่อย ไปปล่อย เอ ไอ ก่อนนะ ขอปล่อยพันธมิตรตรงนี้นะ มา แล้วก็ขึ้นหัวครับ ระเบิดครับ นี่ โอ้โห อ่า ก็จะมีแปลงเป็นดวงดาวดวงเล็กครับผม เออ ก็ประมาณนี้นะ เป็นดวงดาว คือมัน มันเอฟเฟกต์มันสวยนะ เออ คือแบบ ตามนั้นอ่ะทุกคน แล้วก็จะไม่รีวิวไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเดินออกจากฐานนะครับผม เอ มีอ่ะ ผมว่ามีกระรอก กระรอกเตรียมบินแล้ว ปับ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 ครับผม นี่หางควงเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับผม แล้วก็ลงมานะครับผม แล้วก็อีกที่ไม่รีวิวไม่ได้อย่างหนึ่งคือท่า warp นะครับผม มีทำไม มีทำไม แล้วเราก็ต้องเกาะติดเพื่อน โอ้โห ถ้าว่ามันเร้าใจสวยจริงๆทุกคน ฝนตกนะครับผม อ่ะ โอ้โห เต็มเกินนะครับผม โอเค สุดท้ายแล้วก็คืออยากจะฝากไว้ว่า ถ้าคุณจะเสียตังค์หลัก สามถึงสี่พัน นะครับ กรุณาหาร้านที่ไว้ใจได้ หรือจะสะดวกเติมเอง สามพันห้าร้อย ก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าใช้มาใช้บริการร้านผมก็ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ประหยัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ความชัวร์คือแน่นอนนะ เพราะว่าเราจดทะเบียนเป็นบริษัทอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ใครที่รับการันตี skin ดูแล้วกดเองเหมือนที่ผมบอกไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากร้าน Gor Or For ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม มาใช้บริการกันได้นะครับผม หรือว่าหาร้านที่ไว้ใจนะครับผม ผมแนะนำเลยว่าแบบ คือไม่อยากให้เป็นคดีความแบบไปต้องแจ้งคงแจ้งความเราเรากว่าจะได้ของแล้วก็เราต้องมีเรื่องอีกนะครับ หาร้านที่มันชัวร์แล้วก็ผมมีเรื่องแจ้งอีกหนึ่งอีกนิดนึงคือเว็บเติมเกมบางเว็บนะครับผมเออลูกค้าที่มาใช้บริการเขาบอกว่าเขาเคยเติมในเว็บเว้ยแล้วมันเป็นเว็บปลอมนึกออกปะผมก็เลยแบบเฮ้ยแล้วน้องโอนเงินไปได้ไงอ่ะเขาแบบว่าบอกว่าแบบเติมผ่านแบบ True Money บัตร True Money อะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็ต้องระวังนะครับการชัวร์ที่สุดคือต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทนะจะชัวร์ที่สุดผมแนะนำไว้อย่างนี้ครับรับการันตี skin ก็อาจจะโดน refund นะอย่าเออเหมือนที่ผมเคยเตือนเตือนไปครับผมอ่ะอันนี้เตือนเพราะความเป็นห่วงจริงๆครับแล้วก็ขายของเล็กน้อยนะครับผมวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
้